วันนี้จะมาแจกโปรครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวดูรูปร่าง ในปี เดี๋ยว คนเดี๋ยวเราก่อนนะ มันมีโปรทะลุหินด้วย มันมีโปรทะลุหินด้วย อะไรเนี่ย อนุญาตให้อ่านข้อมูลบันทึกข้อมูลผู้เล่นเพื่อการล็อกอิน รวดเร็วบันทึกการอัปเดตและรูปภาพ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ กดเข้าไปเลย อันนี้มันโปร 2021 ไม่เป็นไรครับ พี่ปัวเหี้ย มันโหลดช้าชิบหายเลย มา เดี๋ยวผมจะตัด ตอนที่มันโหลดเต็มนะครับ 1 2 3 โอเคครับ เดี๋ยวทุกคนแป๊บนะครับ ผมแจกโปร VIP ไปแล้วครับ นี่ ยูทูบ ไม่ใช่
และหมาก็ไม่
เดี๋ยวแป๊บนะ คุณผู้ชมครับ ผมทำลิงก์ผิด ผมทำลิงก์ไปที่โพสต์พาซ่าเฉยเลย ผมแก้ไขแล้วนะครับ แก้ไขเป็นลิงก์นี้แล้ว นี่ครับโปร VIP ผมแก้ไขแล้ว ใช่ไหมท่านผู้ชม ผมแก้ไขแล้วทำลิงก์ผิด นี่ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูโปรอันนี้ดีกว่า ก่อนที่ผมจะเล่น นี่เป็นช่องของโจ๊กเกอร์นะครับ นี่ครับ ที่ผม ดาวน์โหลดมา
Distort my reality.
กดเลย ทุกคนไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้
So I gotta
เนี่ย ZA ZA
leave my feelings on a shelf right now while I work for better.
ได้ไหม แล้วมันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปคัดลอกลิงก์มาก่อน ปุ๊บ เหมือนกับว่าทำลิงก์อ่ะเนี่ยผมทำลิงก์แล้ว คัดลอกลิงก์แล้ว ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โหลดได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย แม่งนานชิบหาย ปึ๊บ โอ้ สตาร์ท มาแล้ว ฮ่าฮ่า โอ้ งั้นตัดคลิปอีก ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว อ่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว สตาร์ท โอเคเข้าเกมมาแล้ว Garena คืออะไรการ Garena โกดแฮก คือถอดจิตนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ไอ้สี่อันนี้ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนคือล็อกหัว ผมเลยเปิดไปให้หมดเลย ผมไม่รู้ว่าไหนล็อกหัวเปิดไปให้หมด โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ย จะว่าไป อุ้ยยัง ลงแรงได้ปะ อ๋อลงแรงไม่ได้ น่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไร เราไม่ free fire vip เอาไว้ซึ่งผมเคย ลอกลิงก์มาแล้วคุณผู้ชมจำได้ปะ ผมไม่ผิดด้วย โอ้500 ฝ่าเลย ถึง500 ฝ่า เสียตังค์เป็น500 ฝ่า นะ ตี แอแอแอ ผมไม่รู้ว่าไหนคือล็อกหัว มา มิวสิกมา ไม่มิวสิก อ้อยอ้อยอ้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
First blood.
โอ้ ทุกคนดูผมเปิดโปรดิ ไม่มิวสิกมาแล้ว มิวสิกไม่ต้องละ700 สาย โอ้โหนั่งหัวจังวะ โอ้โห ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันมีโปรชนะผมอยู่ อ๋อมีการนั่ง
First blood.
และหนึ่งคนชนะผม นี่คือหนึ่งโปรชนะหินด้วยผมจำได้ ในช่อง ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อน